สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอ้าว จังไหนมีแดดออก <laughs> แดดออกกะย่างจ้า นี่เด้อจ้ะเด้อนี่ พี่น้องจ๋านี่ ให้ Pad Thai สิโชว์ให้เบิ่งเนี่ยจ้ะ เนี่ยที่เพิ่นเอาวางไว้อยู่นี่ สองอันนี่จ้ะ เพิ่นจะเอาไว้ฮ้องเสียงดังๆเวลาอัน น้ำขึ้นเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ฟังทั้งพี่น้ำจ้ะ ฟังทั้งพี่ก็มีอันนึงตาลายบ่จ้า นี่จ้ะนี่ ห้องนี่ดังขนาดเด้เป็นอีโวดอีโวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะย่างจะข้าวกันจ้ะเด้อ เศร้าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดจ้ะบ่ค่อยมีคนมานะจ๊ะเนาะ Pad Thai ก็สำบาย <laughs> Pad Thai ก็ได้สำบาย อ่ะนี่จ้ะ เอาขี้ฝาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งวิวสูงๆเนาะจ้ะเนาะ สูงคักสูงแน่เด้อพี่น้องสูงๆเว้าเอาเนาะจ้ะเนาะ สูงบ่สูงก็เว้าเอา บ่ได้มีหยัง Pad Thai พี่บ้าพี่บอจ้ะ อย่าไปซีเรียสอิหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอิหยังที่มีความสุข มีความสุขเราเฮ็ดแล้วเราก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นจ้ะ นี่จ้ะพี่ฟ้าเพิ่นงามขนาดเดะ ฟ้าหลังฝนนะจ๊ะเนาะ ฝนตกต่อเนื่องหลายวันนะจ๊ะ ทะลุออกไปเนี่ยเป็นค่ายทหารคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้ะ แต่ Pad Thai สิพาไปทางพูนนู่นไปสะพานทางพูน ตาลายเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ อ้ายเป็ดตัวหนึ่งอยู่ในแม่น้ำ <laughs> เป็ดตัวผู้จ้ะ แต่บางหนึ่งหัน Pad Thai เห็นอันเป็ดตัวแม่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นเข้าไปอยู่ในอ่า ไอ้เฮ็ดงานการอัน อัน ระบบน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเขาไปย่างอยู่ในอันข้างในนะพี่น้องมันต้องบินขึ้นเด้ข้าม ข้ามไอ้นั่นนะ ข้ามลวดนะจ้ะเพราะว่ามันก็สูงอยู่เนาะ จั่งใดพัก จะข้ามไปได้ อ่ะเดี๋ยว Pad Thai สิย่างไปทางพุ่นแล้วสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า พาย่างออกไปทางพี่ เพิ่นก็พากันมา อั่น พาเด็กน้อยมาย่างเล่นอยู่นี่คือกันพี่น้องจ้ะ พา อั่น อิหยัง พาลูกเพิ่นมาเล่นตักดินทรายเนาะจ้ะเนาะ หน้าซัมเมอร์นี่ล่ะหม้องที่ Pad Thai เคยบอกพี่บอกน้องนะจ้ะ ก็บ่ได้ไปไสไกลเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า Pad Thai ก็ ย่างแต่แถวนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ไปไสไกล ย่างเข้ามานี่ คันคนเพิ่นกินผักอันนั้นเพิ่นก็ได้ผักไปกินอยู่จ้ะ แต่ Pad Thai บ่เอา Plant Nest ก็มีเด้อจ้ะในนี่ ตอนนี้จั่งซี้ แต่ต้องใส่ถุงมือคันจิเป๋งเลย เวลาเพิ่นดาดเนาะจ้ะเนาะ Pad Thai กับเพิ่นบ่ค่อยถูกกันดอกจ้ะ เป็นศัตรูกันคันคันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ลางเทื่อก็บวมขึ้นเลย มือนั่น มือคันเพิ่นจิ้มเอานะจ้ะเนาะ แฮ่งแต่มือมีแต่กระดูก แต่ Pad Thai บ่ได้เป็นคนที่ว่า กินปานใดนะจ๊ะเนาะ ก็กินเท่าที่เรารู้ กินที่เราอิ่มจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสปานใด Pad Thai ซื้อผักหวานสองกำจั่งซี้ <laughs> ก็ได้กินสองรอบจ้ะ แกงใส่นั่นใส่นี่ใส่ไข่มดแดงจั่งซี้นะ มันก็เลยบ่ค่อยปานใดพี่น้อง บ่ค่อย คือชาวบ้านเพิ่นนะ ก็ได้กินอยู่เด้อจ้ะเด้อ เวลา Pad Thai ไป อั่น ร้านไทยจั่งซี้ ไป อั่น ในซิวลิกจั่งซี้ Pad Thai ก็หมดเทื่อละหกเจ็ดร้อยฟรังอยู่เดะพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าสว่า Pad Thai บ่ บ่ซื้อบ่หยังเดะ คันบ่ซื้อมันก็จะรวยล่ะพี่น้อง อืม พู้น เว้าไป เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสะพานใหม่แล้วจ้ะเนาะ อันนี้ก็ไปไกลเติบเลยพี่น้องเด้อ Pad Thai เคยไปแล้ว ตะกี้ตั้งแต่ลูกเพิ่นยังพากันแล่นตุ๊ต๊ะตุ๊ต๊ะเสียงดังกากากอยู่จ้ะเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มานำแล้วจ้ะ มีแต่ Pad Thai ย่างผู้เดียว ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่ Pad Thai เว้าภาษาเพิ่นเป็นอยู่ ก็คุยกันรู้เรื่อง แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ Pad Thai เห็น คนย่างก็สิเป็น พวกประเทศเพิ่นอพยพมาจ้ะเนาะ เป็นผู้สาวเพิ่นก็ย่างนำผู้เฒ่า เพิ่นก็หาผัวเฒ่าคือกัน บ่ว่าแต่คนอยู่บ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ แต่ลางคนเพิ่นก็มัก สไตล์ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ประเทศเพิ่น อั่น ต่อสู้กันน่ะพี่น้อง เพิ่นแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่เด้อ ขนาดมีลูกมีหยังจั่งซี้ มีผัวเป็นตัวเป็นตนเพิ่นก็แต่งเด้อจ้ะเด้อ แต่งใส่ชุดเซ็กซี่ โอ้ย มีคนมาเนี่ยจ้ะ มีอันผู้บ่าว เพิ่นปั่นจักรยานเสือภูเขาจ้ะ Pad Thai ก็ต้องว่าง นี่ก็เห็นแล้ว Pad Thai เห็นคนย่างแล้วข้างใน ย่างจำศีลอยู่ทางใน แต่เพิ่นจะย่างช้าๆนะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิเบิ่งคลองนงคลองน้ำ เพิ่นก็จะม่วนของเพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะ ย่างผู้เดียวเพิ่น เพิ่นหาอิหยังบ่นี่ <laughs> ว่าสิถามเลาอยู่ว่าเพิ่นหาอิหยัง เนี่ยจ้ะ คันหน้าร้อนนี่โอ้ย มีเบิดบ่อยากเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นพากันมา โอ้ย คนหลายแท้มื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า